สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ เป็นคำถามเรื่องของนะครับ feed และ broadcast นะครับ feed และ broadcast วันไหนและเวลาไหนคนเห็นเยอะสุดอ่านะครับ feed และ broadcast อยู่ตรงไหนนะครับอ่าให้มาดูตรงนี้นะครับปึ๊บนี่ครับอยู่ที่ด้านล่างครับนะครับ เครื่องมือเข้าถึงลูกค้านะครับ แล้วผมกดไปที่ feed นะครับ feed เนี่ยนะครับจะเห็นว่าพอกดเข้ามาเนี่ยระบบบอกว่าให้คุณทำ feed วิดีโอเลยนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยคุณก็ต้องทำ feed วิดีโอมาเลยนะเออพูดตรงๆก็คือว่าทำ feed วิดีโอมาแล้วอัดคลิปมาใหม่ไม่เอาคลิปเก่าภาพไม่สวยไอ้คอนเทนต์ที่แบบแบบว่าเก่าๆแล้วไปก๊อปปี้คนอื่นเข้ามาเนี่ยไม่เหมาะควรจะต้องถ่ายใหม่นะครับซึ่ง feed วิดีโอมันช่วยอะไรครับช่วยให้ลูกค้าเห็นสินค้าเรามากขึ้นนะครับอ่าอย่างของผมเนี่ยนะครับเมื่อ feed มาแล้วเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลแล้วก็หน้า feed นะครับถ้าตอนนี้ถ้าเป็น feed รายการสินค้าเป็นภาพเนี่ยนะครับรายการสินค้าหรือเป็นหรือเป็นภาพเนี่ยการเข้าถึงจะน้อยลงน้อยลงมากแต่ถ้าเป็น feed วิดีโอหรือ feed รีวิวจากลูกค้าเนี่ยการเข้าถึงจะเยอะเยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นนะครับอ่าอย่างเงี้ยเป็น feed รีวิวการเข้าถึงก็จะเริ่มเยอะขึ้นนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยยังเป็นวิดีโอเนี่ยโอกาสที่อ่าเลือกประเภท feed นะครับแล้วก็ไปที่อ่า feed ที่เป็นอ่าวิดีโอสั้นๆนะครับ อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผม search ก่อนอ่านะครับเนี่ยการเข้าถึงจะเยอะมากอย่างอันเนี้ยดูดีของผมอ่ะเข้าถึงไปถึง หกพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ครั้ง อันนี้ก็จะเป็น สี่ร้อยห้าสิบหก ครั้งนะครับซึ่งการใช้ feed วิดีโอบอกเลยว่าภาพนะครับรายละเอียดนะครับแล้วก็ข้อมูลที่อยู่ในวิดีโอเนี่ยหรือแม้แต่สินค้าที่กดลิงก์กับกับกับคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยนะครับตัดสินใจกดเข้ามาดูหรือมันดีมากๆเลยนะครับใครไม่รู้ว่า feed ตรงไหนเข้าแอป Lazada ที่เป็นผู้ซื้อนะครับแล้วกดไปที่ feed จะอยู่แถบเมนูด้านล่างเข้าเข้าไปเนี่ยคุณจะเห็นวิดีโออยู่มุมขวาตลอดเวลาเราเข้าไปนะแต่แล้วทุกคนจะเห็นไม่เหมือนกันอยู่ที่มันเกี่ยวข้องกับเราไหมถ้าเกี่ยวข้องอันนี้อันนี้จะมีโอกาสเห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำเรื่อง feed ละกันนะครับเวลาไหนที่คนเห็นเยอะที่สุดนะครับเวลาที่คนเห็นเยอะที่สุดในส่วนของ feed ก็คือหนึ่งนะครับเวลาที่มีแคมเปญใหญ่คนจะเห็นเยอะสุดนะครับสองเอ่อเวลาเวลาช่วงสิ้นเดือนที่คนเข้ามาดูนะครับนะครับเอาวันอันนี้วันช่วงสิ้นเดือนแต่ถ้าเป็นเวลาเนี่ยก็เป็นเวลาที่คนรูดโทรศัพท์มือถือครับก็อย่างเช่นประมาณสามทุ่มสองทุ่มอ่าสองทุ่มสามทุ่มเนี่ยอ่าคนเล่นโทรศัพท์มือถือเข้ามาดูมีโอกาสก็จะจะได้นะครับจะเห็นนะครับในส่วนของ broadcast เนี่ยเวลาไหนก็ได้ครับไม่ไม่เกี่ยวเพราะว่าตัว broadcast มันจะเป็นการส่งตรงให้กับลูกค้านะครับก็จะไม่ได้จะไม่ได้มีการ fix ว่าเฮ้ยจะต้องเป็นเวลานั้นเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว broadcast เนี่ยก็ เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยเพิ่มยอดการเข้าชมและเพิ่มยอด traffic นะครับอันนี้เนี่ยลองดูก็แล้วกันนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ